คือถ้ารัฐบาลเนี่ยบอกรายจ่ายไม่พอก็กู้ แต่ทำไมเราไม่คิดที่จะเพิ่มรายรับ โอ้ อาจารย์เจิมศักดิ์ไม่ใช่นักการเมืองไม่รู้หรอก นักการเมืองมันเอาใจประชาชน บอกขึ้นภาษีก็กลัว ภาษีรายได้นิติบุคคลเราสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไปลดจาก 30% เหลือ 25 และเหลือ
ใช่
20%
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ้าวภาษีลดลงการลงทุนไม่ได้เพิ่มขึ้นสิ่งที่เพิ่มขึ้นในยุคนั้นเนี่ยคือเงินปันผลที่จ่ายกับผู้ถือหุ้นซึ่งกว่าครึ่งเนี่ยเป็นการจ่ายออกไปให้กับนักลงทุนต่างประเทศคนไทยไม่ได้อะไรเลย บังคับให้คนไทยออมเนี่ยก็คือ การออมผ่านการบริโภคเพิ่ม VAT เนี่ยนะ 1% ที่เพิ่มเนี่ยคือหักไปเก็บไว้ในบัญชีจากการ
คือใส่อยู่ในชื่อของคนที่ซื้อของ
จังหวะเวลาที่ควรจะทำเรื่องนี้คือตอนไหนครับก็คือตอนที่เราไม่มีปัญหาเงินเฟ้อก็คือตอนนี้แหละครับ กระตุ้นให้ประชาชนเนี่ย เรียกขอใบเสร็จ นะจาก
ทำให้ร้านเนี่ยหนีภาษียากขึ้น
ออกหวยใบเสร็จนะครับ อย่างเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมก็เอาด้วยนะครับ แล้วก็คือถ้ามีโอกาสก็อยากทำเรื่องนี้
ให้ขอมาถึงเรื่องรายรับของรัฐบาลบ้างโครงสร้างภาษีอากรเราเนี่ยมันควรจะต้องปฏิรูปหรือยัง แวต หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม เราบอกว่า 10% แต่เราลดหย่อนให้เหลือ 7% มาเป็นเวลานานหลายสิบปีแล้ว ไม่มีใครกล้าที่จะขึ้น และขณะเดียวกัน ฐานภาษีก็จะมีคนเสียภาษีอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็จะมีอีกหลายอาชีพที่มีรายได้ถึงแต่ว่าไม่เข้ามาอยู่ในฐานภาษี รายได้ และภาษีรายได้นิติบุคคลเราก็ไม่ได้เพิ่มแต่กลับลดลงด้วยเพราะในผมจำได้ว่าสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ไปลดจาก 30% เหลือ 25 และเหลือ
ใช่
20% ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าไปลดทำไมและเราเองก็ตอนนี้อันนี้ขอพูดนิดนึงนะครับด้วยความอึดอัด
ใช่
เราเนี่ยเคยมีรายได้ ซึ่งจริงๆแล้วน้อยมากเทียบกับ GDP จากภาษีทั้งหลายจากรายได้ของรัฐ บางคนก็จะบอกว่าโอ้อาจารย์เจิมศักดิ์ไม่ใช่นักการเมืองไม่รู้หรอกนักการเมืองมัน เอาใจประชาชนบอกขึ้นภาษีก็กลัว เพราะฉะนั้นไม่กล้าขึ้นภาษีกลับจะลดภาษีด้วยซ้ำเพื่อจะเอาใจเพื่อจะหาเสียง
ผมนี่อึดอัดมาไม่น้อยกว่าอาจารย์เลยนะครับกับเรื่องนี้ ย้อนกลับไป กรณีการปรับลดภาษีนิติบุคคล นะฮะ จาก 30 ลงเหลือ 20% เนี่ย วันนั้นผมเป็นฝ่ายค้านผมก็ เถียงกับท่าน รัฐมนตรีคลังในสมัยนั้นเนี่ย ว่าอย่างที่อาจารย์บอกเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะฮะแล้วความจริงเนี่ยผมก็ใจเย็นนะครับ รอดู ข้อมูลทางเศรษฐกิจ หลังจากที่ได้มีการปรับลดภาษีนิติบุคคลลงมาปีหนึ่ง2 ปีนะ
อืม
ดูว่ามันส่งผลบวกหรือลบยังไงนะครับกับเศรษฐกิจโดยรวม
อืมอืม
เพราะว่าข้ออ้างในการปรับลดภาษีนิติบุคคลเนี่ยก็จะลงทุนเพิ่ม
ดึงนักลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น
ถูกครับ ถูกครับ แต่ถ้าไปดูตามสถิติเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้มีการปรับลดภาษีลงมาเนี่ยก็คือการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยลดลงด้วยซ้ำไป นะฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องอย่าลืมนะครับว่าสัดส่วน คือกลุ่มบริษัทที่ มีผลกำไรสูง มีปันผลสูงนะครับก็คือกลุ่มบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ บริษัทใหญ่ ๆ ที่มีกำไรสูง จ่ายปันผลสูงที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะมีสัดส่วนนักลงทุนต่างชาติถืออยู่หลาย ๆ กรณีคือเกินครึ่งนะครับอย่างน้อยในยุคสมัยนั้นนะความหมายคืออะไรครับ
อืมอืม อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ้าวภาษีลดลง การลงทุนไม่ได้เพิ่มขึ้น หมายความว่าสิ่งที่เขาทำแทนนี่ก็คือคืนเงินให้กับผู้ถือหุ้นด้วยการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้น
เออเออ
นะฮะจากกำไรที่เขาประหยัดไป จากเดิมที่เคยต้องจ่ายเป็นเงินภาษีให้กับรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่การลงทุนครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นในยุคนั้นเนี่ยคือเงินปันผลที่จ่ายกับผู้ถือหุ้น ซึ่งกว่าครึ่งเนี่ยเป็นการจ่ายออกไปให้กับนักลงทุนต่างประเทศ คนไทยไม่ได้อะไรเลย
อืม
นะโอ้โหมันน่าอึดอัดไหมล่ะครับ
อืม
คือไม่มีใครอยากให้ภาษีสูงหรอกนะฮะถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ ถ้าคิดจะลดเนี่ยมันต้องมีอะไร อย่างน้อยต้องมีข้อแม้นะครับที่ผูกกับประโยชน์ที่ บริษัท ต่างๆได้รับจากอัตราภาษีที่ต่ำลงนะฮะอย่างเช่น ข้อผูกมัดเรื่องของการลงทุนข้อผูกมัดเรื่องอาจจะให้เขาช่วย ส่งเสริม การศึกษาการกีฬาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ให้ไปเปล่าๆแล้วสุดท้ายคือเขาก็เอาไปจ่ายเพิ่มเป็นในรูปของเงินปันผลกลับไปให้กับผู้ถือหุ้นเขานะฮะซึ่ง
อืม
เอาละก็มีคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้ประโยชน์ แต่ว่ามันก็คือสัดส่วนน้อยมากนะครับที่ถือหุ้นอยู่ในบริษัทเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเอาพักประเด็นนั้นไป มามองดูในแง่ของ รายได้ของรัฐโดยรวมเนี่ยซึ่งแน่นอนครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลทำให้ ระดับรายได้ของรัฐบาลเนี่ยลดลงอย่างมีนัยยะนะครับ แต่ว่า ถ้าเราดู เทรนด์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าเป็นห่วงมากนะครับ คือในสมัย 15 ปีก่อน ตอนที่ผมยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยสัดส่วนรายได้ภาษีของเราเทียบกับ GDP นะครับ คือ GDP คือรายได้ของประเทศ นะเพราะฉะนั้นวิธีเขาวัดนี่คือเขาจะดูว่าแล้วภาษีที่รัฐบาลเก็บเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนของรายได้ของประเทศเนี่ยคุณเก็บได้เท่าไหร่นะ
อืม อืม
ซึ่ง 15 ปีก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 17%ประมาณเฉลี่ยอาเซียน นะฮะมีที่สูงกว่าเรามีที่ต่ำกว่าเรา ของเราถือว่าไม่ขี้เหร่ นะครับ แล้วตอนนั้น อาจารย์จะจำได้ประเทศในยุโรปตอนใต้อย่างกรีซเนี่ยกำลังมีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยของเขานี่คือเก็บภาษีได้ประมาณ 9% นะครับอาจารย์
อืมอืม
น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ประมาณตัวเลขตัวเดียวนะครับเทียบกับ GDP ของเขาเอง มันถึงได้เกิดวิกฤตของเราตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 17-18% 7% แต่หลังจากนั้นเนี่ยคือมันลดลงมาเรื่อยๆครับอาจารย์ แล้ววันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 15% นะเพราะฉะนั้น
อืม
GDP เราโตช้า นะแถมสัดส่วนเงินภาษีที่เราเก็บได้เทียบกับ GDP ลดลงอีกต่างหาก
อืมอืม
นะมันจึงเป็นเหตุที่ทำให้ ผมและหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีความกังวลว่าสิ่งที่เรียกว่า fiscal space นะฮะก็คือช่องว่างทางการคลังที่ ประเทศสามารถที่เอามาใช้เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ของบ้านเมืองของประชาชนได้เนี่ยมันน้อยลงน้อยลง นี่ก็คือหนึ่งในสาเหตุสำคัญเลยครับ ที่S&P ที่ Moody เนี่ยเขาถึงเริ่ม มองแนวโน้มทางการคลังของเราในเชิงลบ เพราะเขามีความรู้สึกเอ๊ะ รายได้ที่เราเก็บ มันเริ่มน้อยลงน้อยลงเทียบกับเศรษฐกิจที่ก็ไม่ค่อยโตขึ้นด้วยต่างหาก นะครับตรงนี้ครับคือหัวใจของปัญหาเลย อันนี้ถามว่าแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ
อืมอืม
ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดที่ก็คือทำให้เศรษฐกิจโต นะ
อืม
ผมรับได้นะครับ 15%เนี่ยนะแต่ขอให้เศรษฐกิจมันโตปีละ 4-5%
คือ 15%ของเศรษฐกิจที่มันโตขึ้นมันก็มากขึ้นด้วย
นะ ใช่ ใช่ใช่นะเพราะฉะนั้นผมยังถือว่า ผมยังถือว่าโอเคยังพอไหวนะแต่อาจารย์ครับ
แสดงว่าคุณกรณ์ไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มแวตจาก 7% ค่อยๆเพิ่มไปถึง 10%เหมือนที่เคยตั้งกันไว้
ผมมีวิธีคิดในเรื่องนี้นะครับว่าถ้าเพิ่มเนี่ย จะเพิ่มยังไง คือผมเนี่ยเป็นคน ผมจะเป็นมีประเด็นที่ถกเถียงกับ แนววิธี การคิดของข้าราชการในกระทรวงการคลังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับตั้งแต่สมัยนั้นก็จะ ถกกันอย่างสนุกสนานในประเด็น ที่ฟังแล้วค่อนข้างเป็นประเด็นเทคนิคนะครับที่เรียกว่า earmarking
อืมอืม
คือการ earmark เนี่ยคือการระบุเจาะจงนะครับว่า ภาษี ชนิดนี้
จะเอาไปใช้ทำอะไร
ให้เอาไปใช้ กับเรื่องนี้นะหนึ่งในหน่วยงานที่ได้รับ earmark ภาษีคือ ไทย PBS ที่อาจารย์รู้จักดี แล้วก็สสสนะคือ
สสสด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ยกตัวอย่างในไทย PBS เนี่ยเป็นถูกสร้างขึ้นมา เพราะในยุคสมัยนั้นเนี่ยเรามองว่ามันควรที่จะมีช่องโทรทัศน์ที่เป็นช่องสาธารณะนะฮะ
และเป็นอิสระจากเงินทุนครับ
เป็นอิสระ ถูกต้องครับซึ่งจะอิสระได้เนี่ยต้องมีแหล่งทุนเป็นตัวการันตีให้เขาอ่ะเขาไม่ต้องไปง้อขอเงินจากใครนะครับ
อืมอืม
เขาถึงจะเป็นอิสระได้ในการแสดงความเห็น ก็เลยกำหนดไว้ว่า เขาจะได้สัดส่วน เปอร์เซ็นต์ภาษีสรรพสามิต อยู่จำนวนหนึ่งผม
1.5% อืม 1.5%ครับครับ
ใช่ไหม ทุกปี ซึ่งมันก็เป็นเงิน มหาศาลนะครับ หลายพันล้านนะฮะแล้วก็จะ
แต่ไม่เกิน 2,000 ล้านเขาแคปไว้ 2,000 ล้านครับ
cap ไว้ที่ 2,000 ล้านนะก็จะมีเงินส่วนนี้
อืมอืม อืม
มันก็จะมีข้อถกเถียงกัน เพราะว่าหนึ่งในภาระหน้าที่ของไทย PBS นี่คือต้องรายงานผลประกอบการให้กับสภานะครับ
กับสภา
แล้วก็ทุกๆปีสสก็จะลุกขึ้นอภิปรายว่า ถกเถียงกันนะครับเหมือนกับที่อังกฤษเขาถกเถียงกันเรื่องของมูล
BBC
คุณค่าของ BBC นะครับว่าคุ้มเงินภาษีของเขาไหมเหมือนกันซึ่งผมถือว่านั่นคือ เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับในระบอบประชาธิปไตยที่ก็จะต้องมีการตรวจสอบมีการตั้งคำถามนะครับแล้วก็ท้าทายกันเพื่อให้แบบ
อืม
รักษาคล้ายๆมาตรฐานนะครับตามความคาดหวังของประชาชนในฐานะผู้ใช้เงินภาษีของประชาชน
อืม
แต่นั่นคือ earmarking กลับมาที่ VAT เนี่ยนะผมเนี่ย ก็เคย ลงเจาะลึกพอสมควรนะครับคุยกับทาง กรมสรรพากร คุยกับทางสสคที่กระทรวงการคลังเนี่ยว่า หากเราจะ เพิ่ม VAT เนี่ยนะเราเพิ่ม เพื่อมาตอบโจทย์ปัญหา สำคัญของสังคมไทยปัญหาหนึ่งได้ไหมนะฮะก็คือปัญหา ผู้สูงอายุมีรายได้ไม่เพียงพอ
อืมอืม
นะฮะคือวันนี้เราเข้าสู่สังคมสูงอายุคนแก่เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ผู้สูงอายุคนไทยโดยส่วนใหญ่เลยนะครับผมว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะไม่มีหลักประกัน
และไม่มีเงินออมพอครับ
ที่ ไม่มีเงินออมนะครับ พึ่งพาครอบครัวก็ยากขึ้นเรื่อยๆในยุคสมัยนี้นะฮะแล้วก็ <coughs> จะพึ่งพารัฐ ก็ขาดดุลเต็มเพดานอยู่แล้วทุกปีครับนะ
อืมอืม
จะมาพึ่งพาเงินของรัฐได้ยังไงเพราะฉะนั้นโจทย์ที่เรามีเนี่ยก็คือทำยังไงให้ ประชาชนเนี่ยมีเงินออมของตัวเองเพื่อที่จะดูแลรักษาคุณภาพชีวิตในวัยเกษียณในวัยชราได้นะครับซึ่งสิงคโปร์เขาทำเนี่ยคือเขาหักจากเงินเดือน
อืม
นะฮะแต่นั่นเป็นเพราะว่าระบบเศรษฐกิจของเขาเนี่ย เขาไม่มีคนประชาชนส่วนใหญ่เขาเป็นลูกจ้างเขาไม่ได้มีอาชีพอิสระเหมือนเรา
อืม
นะของเราเนี่ยไม่ได้มีเงินเดือนที่รัฐสามารถหักได้ก็มีบางส่วนแต่นั่นมันคือส่วนน้อยแล้วก็ไม่พออยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดเนี่ย ที่จะ ผมขอใช้ว่าเหมือนกับบังคับให้คนไทยออมเนี่ยก็คือ
อืม
การออมผ่านการบริโภคสมมติเราเพิ่มเป็น 8% นะแต่ 1% ที่เพิ่มเนี่ยไม่ได้เข้ารัฐ นะ 1% ที่เพิ่มเนี่ย คือหักไปเก็บไว้ในบัญชีส่วนตัว ของประชาชนผู้เสีย VAT จากการ
คือใส่อยู่ในชื่อของคนที่ซื้อของ
ตามนั้นเลยครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อของเนี่ยก็สมมติว่าถูกเก็บ1% 1%นั้นก็ใส่อยู่ในกองทุนใส่อยู่ในชื่อของเขาเลย เขาสูงอายุก็สามารถที่จะ เฉลี่ยเอาเงินที่อยู่ในกองทุนในชื่อของเขาเอามาใช้
นั่นแหละ
ใช่ไหมครับ อืมอืม
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้ QR code เราใช้ electronic payment มากกว่าใช้เงินสดมันยิ่งง่ายครับ ในการที่จะหัก 1% นั้นเข้าบัญชีของเราทุกๆครั้งที่เราเข้าเซเว่นจะไปจับจ่ายใช้สอยที่ไหนเว้นตลาดสดเพราะว่าไม่มีการชำระภาษี VAT เนี่ยแต่ทุกครั้งที่เราเข้าห้างซื้อของซื้อบริการจ่าย
อืมอืมอืม
VAT เนี่ยนะฮะเราก็จะออมเงินไปด้วยในตัว
ข้อดีอีกสองสามข้อ อีกข้อหนึ่งเนี่ยรัฐจะรู้ว่าใครจน คนจนคือคนที่จับจ่ายใช้สอยน้อยเพราะฉะนั้น VAT หรือไอ้ตัว 1% หรือ 2% ก็แล้วแต่เนี่ย มันจะน้อย เพราะฉะนั้นถ้ารัฐไม่ต้องมานั่งจดทะเบียนคนจน
ครับ
หรือจดทะเบียนแล้วมีคนอยากจน แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยมันรู้เลยว่าใครจน
ใช่
แล้วก็รัฐอาจจะเติมให้อีกก็ได้เมื่อถึงเวลาที่ คุณเก็บเท่าไหร่รัฐเติมอีกบางส่วนเท่าไหร่เมื่อถึงเวลาที่ สูงอายุหยุดทำงานแล้วขาดเงินออมรัฐก็รู้ว่าใครคือ target ในการที่จะเติมให้ ส่วนคนเศรษฐี ที่ใช้จ่ายเยอะ รัฐก็แคปไว้ได้ว่ารัฐจะเติมให้แต่ไม่เกินเท่านี้หรือไม่เติมเลยก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้เพราะฉะนั้นอันนี้น่าที่จะผมค่อนข้างจะเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับอันนี้
ใช่ครับ ใช่ไหมจังหวะเวลาที่ควรจะทำเรื่องนี้คือตอนไหนครับก็คือตอนที่เราไม่มีปัญหาเงินเฟ้อ
อืมอืม
นะก็คือตอนนี้แหละครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยคือ
เออใช่ใช่
เราอยู่ในช่วงเงินเฟ้อคือหลายคนจะกังวลว่าถ้าเพิ่มแวตไม่ว่าด้วยวัตถุประสงค์ใดก็ตามเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นข้ออ้างทำให้ร้านค้าเนี่ยปรับเพิ่มราคาสินค้านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพิ่มแวต 1% เนี่ยผมแล้วในช่วงที่เงินเฟ้อมันเกือบจะเรียกว่าติดลบอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ความเสี่ยงที่จะมีต่อ ราคาสินค้าที่จะสูงขึ้นเนี่ยมันน้อยกว่าเยอะ
ผม ไปเทสเรื่องนี้กับชาวบ้าน เพราะว่าผมเนี่ยเดินสายพูดกับอบตเทศบาลและก็ชาวบ้านหน่วยงานทั้งหลายเรื่องสังคมสูงวัย ก็เป็นห่วงเรื่องการออม ก็ลองถามดูว่า ถ้ารัฐจะช่วยสร้างโครงสร้างการออมเพิ่มขึ้น ถ้าจะเก็บจากรายได้เนี่ยมันเก็บไม่ได้เพราะว่ารายได้แต่ละคนเนี่ยมันถ้าเป็นแรงงานอิสระมันไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเก็บจากรายจ่ายเวลาเพิ่มใน VAT เนี่ยเพิ่มอีกสักเปอร์เซ็นต์ 2% ไม่เกิน 3% เปอร์เซ็นต์น่ะคุยกันได้ แล้วใส่ในชื่อของคนจ่ายเลยเนี่ยเอาไหม พอเขาได้ยินนะครับผมลองถามดูแล้วให้ยกมือกันในกลุ่มที่ผมไปอบรมเนี่ย ผมคิดว่าเกือบร้อยทั้งร้อยเอา เพราะเขาบอกว่ามันเป็นชื่อของเขาไม่ใช่เก็บแล้วรัฐบาลเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้เอาไปใส่ส่วนกลางทำอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยแหละครับ ใช่
อันนี้ที่เรียกว่า
ผม
earmarking ใช่ไหมครับที่คุณกรณ์พูดถึง
อันนี้คือ earmark โดยตรงเลยครับแล้วก็ earmark ที่ดีที่สุดคือ earmark กลับให้กับประชาชนเลยนะ
อืมอืม้
แล วนี่คือประชาชน ผู้จ่ายภาษีบาทนั้นโดยตรงเลยด้วยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืมอืม
มันเป็นผมนึงพูดอยู่เสมอนะครับว่าการบริหารเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นศิลปะนะฮะ บางที มันต้องคิดในเชิงหลักเศรษฐศาสตร์นะฮะว่าเราจะไปสู่ จุดหมายของเราได้ด้วยวิธีไหนถ้าลำพังเพียงแค่บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มภาษี เงินเข้ารัฐรัฐจะได้ดูแลประชาชนได้ดีขึ้นไม่มีใครเชื่อนะแต่ถ้าบอกเราเชื่อในตัวประชาชนว่าคนที่ดูแลตัว ประชาชนได้ดีที่สุดก็คือตัวเขาเอง นะเพียงแต่ว่า
ผมคิดว่าคุณกรณ์เกาถูกที่คันในตรงนี้
ครับ
เพราะผมติดตามดูว่าสมัยที่คุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลัง พยายามสร้างกอชคือกองทุนการออมแห่งชาติ
ใช่ครับ ใช่
โดยที่ให้ คนเนี่ยไปออมเงินและรัฐจะเติมอีกบางส่วนแต่เป็นโดยภาคสมัครใจ
ใช่ครับ
พอภาคสมัครใจเนี่ยมันไม่ work มันมีคน เข้าไปทำนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นระบบเลยว่าเหมือนที่คุณกรณ์พูดว่าเหมือนกับว่าสร้างระบบให้เกิดการออมโดยที่บังคับออม มันเป็นระบบที่ทุกคนก็จะอยู่ในระบบนี้แล้วก็เอาเงินรวมกันแต่ใส่ในชื่อของแต่ละคน แล้วถึงเวลาเมื่อ อายุสูงอายุแล้วก็จะค่อยๆเฉลี่ยคืนเหมือนกับเป็นบำนาญชีวิตสำหรับชาวบ้านทุกคนไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตาม
ใช่ฮะ
ผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจมากครับผมสนับสนุนอย่างยิ่งเลยตรงนี้
แล้วจริงๆมันก็มี ประโยชน์ต่อรัฐด้วยคือมันลดภาระรัฐที่จะต้องดูแลประชาชนในอนาคตครับก็คือเราช่วยประชาชนเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากขึ้นนะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว นะ
คราวนี้
มันมีกุศโลบายอื่นๆนะครับ
เออ
อย่างเช่น ก็มีการพูดกันมา หลายปีนะครับหลายครั้งหลายรอบที่ผมได้ยินเรื่องนี้แต่ก็ยังไม่เห็นใครทำสักทีเนี่ยก็คือ การออกหวยใบเสร็จครับ อย่างเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมก็เอาด้วยนะครับ แล้วก็คือถ้ามีโอกาสก็อยากทำเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีผลยังไงนะครับก็คือมันก็มีผลทำให้กระตุ้นให้ประชาชนเนี่ย เรียกขอใบเสร็จ นะฮะจาก
ทำให้ร้านเนี่ยหนีภาษียากขึ้น เพราะประชาชนจะได้ช่วยกันตรวจสอบ
ทุกคนก็เลย ทุกคนก็จะ มีความรู้สึกจะยอดขายจะดีขึ้นถ้าเข้าอยู่ในระบบภาษีมันก็จะแฟร์ครับมันก็ทำให้รัฐสามารถที่จะเก็บภาษีได้ในระดับที่ควร ธุรกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยย้ายไปอยู่ในแพลตฟอร์ม เยอะขึ้น นะเพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการจัดเก็บภาษีนะมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่
ในแพลตฟอร์ม
ในการ จัดเก็บจากแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการจัดเก็บจาก ผู้ประกอบการที่ขายของให้กับคนไทยแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เสียภาษีในไทยล่าสุดนี่ทางสรรพากรเขาปิดช่องไปช่องหนึ่งนะครับที่เรียกว่า de minimis เนี่ยนะครับก็คือ เดิมที สินค้าราคาต่ำกว่าผมจำไม่ได้เท่าไหร่ 2,000 หรือเท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแวตเนี่ยตอนนี้ก็คือเขาถือว่าตั้งแต่บาทแรกต้องเสียแวตหมดนะฮะซึ่งมันก็ทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบ
อืม
สินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากประเทศจีนนะครับเหมือนกับ
อืม
ที่ผ่านมา